ก๋วยเตี๋ยวเรือชามละ25บาทนะฮะ เติมกากหมูฟรีไม่อั้นนะฮะ แล้วก็เกี๊ยวฟรีไม่อั้นด้วยผมให้ดูความคุ้ม มา เริ่มจากใส่แคบหมูไปก่อนเลย อันนี้คือ25บาท สั่งแค่ชามเดียวอ่ะ ก็ไปหยิบได้ไม่อั้นแล้วนะ นี่ใส่ไปจุกๆ แบบนี้ คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว แล้วมันจะคลุกไม่ได้ไหมเนี่ย ใส่เกี๊ยวไว้ด้วย มา ชามละ25บาท โอ้โห คุ้มมากอ่ะ สวรรค์เลยอะฮะ อันนี้เป็นเนื้อด้วยนะ ชามละ25ผมขอหยิบช้อนก่อน น้องหิว โห คืออย่างคุ้ม ดูนะฮะ โห ร้านนี้นะฮะ อยู่ที่เมืองทองนะฮะ ชื่อว่าเสือลวกเส้นนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมไปกินทั้งหมดกี่ชามนะ อันนี้คือคุ้มมาก